สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับ พามาตามแนวทางครับผม เลขคำนวณคุณยายป่ายางพี่น้อง เป็นงวดแรกเลยครับผม งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 พี่น้อง โค้งสุดท้ายเนาะครับ ไปเบิ่งไปฟังนำกันครับ ว่าสูตรคำนวณของคุณยายป่ายาง เพิ่นจะให้แนวทางตัวใดพี่น้อง ครับ เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับผม เพื่อตัวเลขถูกใจ ดนใจเนาะครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ว่าเลขสูตรคำนวณของคุณยายป่ายาง ครับ เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดพี่น้อง ครับ เอา ครับ ไปฟังนำกันครับผม ครับแม่
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า
ครับ พามาตามแนวทางของคุณแม่สวนยาง คุณยายสวนยางนะครับพี่น้อง ครับ แม่เป็นสูตรคำนวณป่ะครับผม
จ้า
ครับ
คำนวณ
คำนวณมาโดนแล้วบ่แม่
ห่วย ตั้งแต่ ห่วย มันหลายปีแล้วแบบที่ว่าตั้งแต่อัน
โอ้ ครับพ่อ
2526 พุ้นละ
บ่ถืกคือกันเด้
ครับพ่อ
มันก็มีมั่งบ่มีมั่งเนาะ
761
แต่ที่แน่ๆ นั่น
โอ้
สี่ตัวนี่คือสิบ่พลาด
ครับแม่
มาสูตรนี่มันใส่มาแต่โดนแล้วหั่นนะ
ครับ
สูตรดั้งเดิมมาแต่ไหนแต่ไรเลยสี่ตัวนี่
ครับแม่
คือว่ามันจะบ่ค่อยพลาด มันก็มีพลาดอยู่แต่มันหนัก
พลาดน้อย
น้อยที่สุดที่อันเฮ็ดมา
ครับผม
เพราะว่าก็เฮ็ดมา โอ๊ย นับ พ.ศ. บ่ได้ ตั้งแต่เริ่มมาเล่นหวยเนาะ
ไป
พ.ศ. 35
ครับผม
35 เล่นหวยมา แต่ก็บ่ได้เล่นอยู่บ้านเฮา เล่นแต่อยู่ทางใต้
ครับผม
เล่นคักอีหลี
ครับ
อ๋อ
ซื้อหวย
แต่ พ.ศ. 2000
แต่ก่อนไปอยู่ใต้บ่ครับแม่
จ้ะ ไปอันตั้งปี พ.ศ. 35
ครับผม
เล่น เริ่มเล่นมาเลย ก็ไปอยู่ใต้แล้ว ไปอยู่ใต้หัน พ.ศ. 26
ครับ
นั่นล่ะ แล้วก็มาเล่นเป็นนั่น พ.ศ. อัน 35 เล่นหวยอันเริ่มเล่นมาไปติดอาจารย์มองหันมองนี่ไป
ครับ
ครับ
เอาอันนั้นไปเฮ็ด อันนี้มาเฮ็ด เพิ่นก็สูตรเพิ่นกับผู้นั้นว่าเอาให้เจ้าตั้งแบบนี้แบบนี้ เพิ่นก็สอนให้ไปเรื่อยนะ อาจารย์เพิ่นก็เลยว่าตัวใดมันสิเข้า ก็เลยตัวนี้ล่ะมันเข้าดี
ครับแม่
สี่ตัวนี่ล่ะ
ครับ
มันเข้าทน
เข้ามาตลอดบ่ครับแม่
จ้า เข้ามาตลอดแบบที่ว่าเลขสี่ตัวนี้
โอ้ ครับ
คันสิจับคู่ให้ก็ย้านมันพลาดนั่นล่ะ
ครับผม
คันหมู่เพิ่นเก่งก็ให้เพิ่นจับให้ แต่อันนี้ก็เข้าๆ ซื่อนี่เฮ็ดไว้
ครับผม
งวดนี้ งวดวังหนึ่งหันมันก็มี 8 มี 3 มีนี่อยู่ มันก็เข้ากันอยู่ แต่งวดนี้คิดว่ามันสิไปคนละทางหรือจังไหน ก็เลยมาสับใส่ตามสูตรที่เฮ็ดไว้นี่ล่ะ
ครับแม่
ตั้งไว้นี่ล่ะ
ครับ เลขสี่ตัวนี่คือว่าต้องมีติดบนล่างแมันบ่ครับผม
จ้า
อืม
สี่ตัวบางเทีมาสาม บางเทีมาสองตัว
ครับพ่อ
งวดวังหนึ่งอันมันเข้าแล้ว มันเข้ามาสองตัว มัน 83
ครับ
เข้าแล้ววังหนึ่งหัน งวดวังหนึ่ง เขียนไว้หน้าใดบุ เพราะว่าจะบ่ค่อยเขียนสมุดอันหัวเดียวเด้ <laughs> เขียนคือพ่อหัวใดเก่ามาเฮ็ด นี่งวดวังหนึ่งหันนี่เขียนลงไว้หลักมัน
ครับ
ล่าง นี่มี 8 มี 3 มี 4 มี 9
มี 8 มี 3 มี 4 มี 9
จ้า
เลขติดงวดเมื่อกี้แม่นบ่แม่
จ้า
ครับผม
สี่ตัวนี่ต้องมาในสองตัว บางครั้งก็มาสาม
แม่น ลางเทื่อมันก็มาตัวหนึ่ง แต่คือว่าบ่หลุดจักเทื่อ มันสิมีเข้าตลอดเลยสี่ตัวนี่
ครับ
เต็มเฮาหักจับสี่ตัวนี่แหละค่ะ มี 5 มี 0 มี 6 มี 1
ครับ อ๋อ เลขติดคือว่า 5016 นี่ต้องมีมาแม่นบ่แม่ ทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
ครับผม แม่จับคู่ให้บ่ครับงวดนี้ ลองจับให้ได้แม่ครับ
นี่ล่ะ ลองจับไว้ละนี่ นี่มันจะเป็นจังใดนี่
ครับผม
มันสิมีแค่อันตัวนี้หนึ่งเด้อ อัน 52 นี่ เลขอันคิดว่าอยาก คิดว่าเลขฝันนั่นล่ะ ก็เลยเลขอันตีลงไว้
ครับ
มันสิช่วงนี้มานี่ล่ะ ลูกบ่ค่อยอยากเฮ็ด เพราะว่าคันเฮ็ดไว้แล้ว คันไปซื้อเครื่องหนึ่งแหม นั่นนะ ก็เลยมันใจออกนำจังซี่ล่ะ
ครับแม่
บาดนี้ผัดไปหาเอาลอตเตอรี่ มันบ่มีบาดนี้ มันเบิด ก็เลยบ่ได้
แม่จับคู่เด่นให้นี่ 57 01 17 67 14
จ้า
แม่มักคู่ใดบ่ครับ
<laughs> มัก 57 นี่ล่ะ
โอ้ 57 บ่แม่
จ้า
ตัวนี้บ่ได้เลยนี่แม่ ครับ
นี่ล่ะ คันตัวมัก ตัวที่ว่าอันนี้ไว้หั่น มันก็ถามหลานไผแล้วว่า มันบ่มีได้ยาตัวนี้ มันสั่นบอกเขาไว้อยู่
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ไปหาแล้ว ไปฮอด
มันบ่มี มันบ่มีตัวที่เจ้าของสิเอา
แม่เพิ่นมัก 57 เด้อครับผม ตัวเด่นมี 57 01 17 67 14
ค่ะ
ตัวรองตัวกัน 68 52 55 เนาะแม่
จ้ะ
แม่ หวยแม่นี่กลับบ่ครับผม
โดยมาก <laughs> จะบ่กลับมันนะ
ตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าแม่ให้ติดบนล่างเนาะครับผม
จ้ะ
เอาครับพี่น้องครับ
เอาไป
หวยสูตร แม่สูตรยายสวนยางเด้อครับผม ครับ สูตรยายสวนยางครับ ป่ายางครับ แม่เพิ่นได้สูตรมาจากทางใต้พุ้นนะแม่นบ่แม่
จ้ะ
ครับผม
อาจารย์เขมรพุ้นแล้ว
โอ้ ครับ
เฮียนนำเพิ่นมาบาดนี้ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ มันก็ โอ้ย มันก็พอนี่ แต่หักมันซื้อยากแบบไปหาอันลอตเตอรี่ บัดบ่มี
ครับ
นี่แล้ว
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
ลองเบิ่ง
ครับผม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องครับ หวยยายสวนยางครับ
เล่นคักคือกัน มาบ้านเฮานี่มันบ่ได้คัก บ่ได้คักเพราะหยังว่าติ มันมีแต่
คุณยายเพิ่นเขียนให้เบิ่งตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้พี่ดอนด้าเขียนให้เบิ่งตัวใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า สูตรคำนวณเนาะค่ะนี่ค่ะ อ่ะ
ให้เพิ่นเขียน
สิมี 5 มี 0 มี 1 มี 6 เนาะค่ะ จ้ะ คุณยายจับคู่ให้ แต่ว่าแม่หมูสงสัยว่าเป็นหยังคือว่ามี 50 มันบ่มานำกันบ่ค่ะ
เพราะว่าบ่มัก
โอ้ ยายบ่มัก โอ้ ค่ะ
คุณยายเพิ่นบ่มักจังบ่มี
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ครับ
เพราะว่า
ตัดออกทันที
แม่นค่ะ เพราะว่า
ที่ว่ามันที่บ่มาอันนี้ คือต้องเอาใส่เข้าไปยังสั่น
ค่ะ
ครับ
โอ้ เพราะว่าแม่หมูมักนะเลยถาม เพราะว่ามักตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าเป็นหยังคุณยายคือมาจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะ คุณยายเลยว่าเพิ่นบ่มักเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็น
เอาครับ สูตรของคุณยายหรือคุณแม่สวนยางเด้อพี่น้องครับ เลขติด คุณยายว่าตรงมี 5016 เด้อพี่น้องครับ เป็นเลขติด คุณยายว่าตรงมาทั้งบนและล่างครับผม ครับ คุณยายเพิ่นจับคู่ได้ไหนครับ 57 ตัวเด่นตัวเน้นเด้อพี่น้อง 01 17 67 14 กะเด่นคือกันครับ แต่ว่าเด่นรองเด้อครับผม เน้นๆ 57 ครับ ชุดรองมี 68 52 55 ครับ คุณยายว่ามั่นใจที่ 57 เนาะครับ คุณยาย
จ้า
ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจจังตาม แนวทางมีเข้ามีหลุดครับผม ครับ ถ้าชอบก็ไปหาสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง ครับ ขอให้ทุกท่านครับ โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สูตรคำนวณของคุณยายสวนยางครับ คุณยายเพิ่นได้สูตรมาจากเขมรครับผม ครับ คุณยายเพิ่นก็ได้สูตรมาจากทางใต้นำพี่น้อง ครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับผม